สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่กับหลานน้อยนะครับ เช้ามื้อนี้กับกินข้าว เว้าคนเดียวนะครับผม <laughs> มากินข้าวเป็นหมู่กันครับผม กับข้าววันนี้ฝีมือเฮ็ดเองนะครับผม ผัดพริกหยวกครั้งแรกนะครับ เฮ็ดครั้งแรก แล้วก็เฮ็ดไปวัด แล้วก็หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสม <coughs> ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวกล้องนะครับ ของกินกับโยมวัดก็มี อันนี้เป็นแกงหัวปลีนะครับ แกงหัวปลี อันนี้เป็นอ่อมบักหอยนะครับ เป็นอ่อมบักหอย อ่อมบักหอย แล้วก็อันนี้เป็นแจ่วพริกด่านนะครับ บ่พริกด่าน เป็นแจ่วปลาแดกนะครับ ที่เพิ่น <coughs> เฮ็ดมาสำหรับจุนี่มั้งนะครับ <coughs> จุกับไอ้บักหอยนี่ล่ะ <coughs> ของกินมาจากวัดนะครับ มีพวกส้ม พวกนม พวกขนม มะขามหวานต่างๆ นะครับ มีข้าวเหนียวด้วย แต่มื้อนี้กินข้าวเจ้านะครับ จวดๆ นำกันแล้วครับ ฝีมือของตัวเองเนาะ กิน <coughs> เฮ็ด <coughs> ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเฮาก็คิดว่า อ่ะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด การไม่รู้ ไม่เรียนไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็นนะครับ บ่ได้ต่างกันหลายหรอกครับ บ่ได้ต่างกับของเขาเจ้า ที่ของเขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดขาย เขาเจ้าอาจจะมีเครื่องหลายกว่านี้เนาะ เครื่องหลายกว่านี้ ลูกค้าส่งงานมาเนาะครับผม ส่งใกล้เสียงมา เช้านี้รับเพิ่มสองเพลงนะครับผม เมื่อวานรับสปอตโฆษณาหนึ่งตัว ทางบึงกาฬ <coughs> สปอตหนึ่งตัวนะครับ พอได้เฮ็ดได้ทำเนาะครับพี่น้องเนาะ <coughs> เป็นที่เพิ่นส่งเข้ามานะครับ มันจะมีข้อความ มีแจ้งเตือนขึ้นมาทางหน้าจอนะครับ แล้วบ่มีเสียง บักพริกหยวกเนี่ย เอามาจากบ้าน พี่สาวของหลวงปู่ ที่ไปเมื่อวานน่ะที่ขอนแก่นนะครับบ้าน เหมือดแอ บ้านเพิ่นมีคลองน้ำครับพี่น้อง บ้านเพิ่นมีคลองน้ำแล้วก็ติดน้ำพอง บักหอยนี่เพิ่นไปงุ่มเอาเด้ มีบักหอยจูบแล้วก็บักหอยจิบกี้แล้วผมบ่เอาดอก อันนี้เป็น แม่ออกที่ไปนำกันเพิ่นอ้อมมา เพิ่นอ้อมมาเนาะ เพราะผมบ่เอาเพราะผมอยู่ว่าผมอยู่ผู้เดียว เอาแต่พริกหยวกมาผัด จักประมาณจัก หลายเติบอยู่ ครับ ที่ผมผัดไปกับผัดไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด <coughs> เมื่อ 10:30 นะครับ 10:30 ก็สิ ไปเพี้ยนนะครับ เริ่มเอา นั่นมาตัวเนี้ย มีผ้าอยู่ เริ่มเอาผ้ากระดาษทิชชู่นะครับ เมื่อวันที่ 11ก็ไปหาแม่เนาะครับผม ไป หาแม่ ไปกินบุญนะครับเอิ้นว่าไปกินบุญละ <coughs> ไปซอยจุกินซอยจุกินลาบ เนื้อ บ้านน้องบ้านแม่นะครับ เมื่อวานก็ไป ภารกิจพาหลวงปู่ไป เป็นคนสาธารณะจักหน่อยนะครับผม ก็มาเมื่อเช้าตื่นเช้ากันมาก็มาหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวนะครับ หุงข้าวเฮ็ดกับข้าวก็ไปวัดไปจังหันเรียบร้อยทางวัดทางว่าก็ มากินข้าวนะครับ อยู่ ใช้ชีวิตประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ทุก คนที่ แสดงความคิดเห็นมานะครับต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นต่างคน ก็คือคิดบ่คือกันนะครับ ก็คือคิดบ่คือกัน ทางดีแน่นะครับ สำหรับคนที่คิดดีก็ดีนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ มองโลกในแง่ดี มองในมุมที่เป็นกลางๆเนาะครับ เฮามองแบบกลางๆไว้ เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ว่านี่คือเป็นการสร้างภาพหรือบ่ การสร้างคอนเทนต์หรือบ่นะครับ สำหรับบางคนก็จะเป็นการสร้างคอนเทนต์นะครับ เพื่อว่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมาก็เพื่อว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์ มีจุดประสงค์เป้าหมายหลักก็คือการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ เป็นการสร้างรายได้จาก YouTube คือประเด็นหลักๆของบางคนนะครับ ก็มีหลายๆช่องที่ว่าเฮ็ดออกมาแล้ว ซึ่งมีสาระนะครับ สาระน่ารู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนชมก็หลาย ดีนะครับ คือว่าเฮ็ดดี แล้วก็บางช่องก็อยู่ในความเป็นครอบครัวนะครับ <coughs> คือจั่งช่องของผมตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ เป็นการอยู่แบบครอบครัวนะครับ อยู่แบบครอบครัวใหญ่ อยู่แบบความอบอุ่นนะครับ แบบนั้นก็มีคือกันเนาะครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นการกิน กินโชว์ กินหยังนี่ก็คือกินให้กินเป็นตาแซ่บ กินแซ่บอีหลีนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดก็โอเค ดี ดีนะครับ ดี ดีทุกๆช่องนะครับ ทุกๆช่อง แต่ว่าสำหรับพี่น้องที่เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ก็ โอ้ ผู้คอมเมนต์ดี ใช้วิจารณญาณ ใช้ความรู้สึก หรือว่าใช้ มองโลกในแง่ดีก็ดีตลอด สำหรับผู้ที่เพิ่นมองโลกในแง่ร้ายนะครับ หรือว่าต้องการที่จะด่า เกิดมาเพื่อด่าคนนะครับ เกิดมาเพื่อด่าคนก็ ผมว่าคิดว่าน่าจะมี เพราะว่าเบิ่งจากอ่านเบิ่งจากรายชื่อแม่นสิไปคอมเมนต์ช่องใดนะครับ ตามที่ผมก็เบิ่งคือกันล่ะครับ ช่องอื่นนะครับ ก็ยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ดูถึงจบคลิปเนาะ ก็ไปช่องใดก็เว้าบ่ดีคือเก่านะครับ ผู้เว้าดีก็เว้าดีตลอดทุกช่องนะครับ ผู้เว้าบ่ดีก็ไปช่องใดก็หาตั้งแต่จับผิดอย่างเดียวนะครับ หาข้อจับผิด หาข้อดีเบิ่งแหน่เด้อ สำหรับผู้ที่มักจับผิดผู้อื่น สำหรับผู้ที่เฮ็ดดีแล้วก็เฮาจะมีความชื่นใจนะครับ ชื่นใจที่ได้คุยกัน ชื่นใจที่ได้เห็นหน้ากันจั่งซี้นะครับ บ่แม่นว่า โอ้ย เมื่อเห็นหน้ากันแล้วมีแต่ความหงุดหงิด มีแต่ความจั่งใดล่ะนะครับ บ่เป็นก้าวเนาะ สำหรับคนบ่เป็นก้าวนะครับ เพื่อมาสร้างความวุ่นวาย แต่ว่าส่วนมากนะครับ สำหรับคนบ่เป็นก้าว ในเมื่อเฮากดเข้าไปเบิ่ง อ้าว ผู้นี้เป็นจั่งใดเนาะ หน้าตาเป็นจั่งใด มีคลิปอีหยังบ่ ลงคลิปอีหยังบ่ คำตอบเดียวกันเบิดนะครับสำหรับคนที่ เหมือนกับว่าเป็น นักเลงคีย์บอร์ดซื่อๆนี่แหละ ช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆนะครับสำหรับคนที่แบบนี้นะครับ เขาจะว่าช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆนะครับแต่ว่ามักวายคนว่าสันว่าซี่ นะครับก็ยังวายผมคือกันละซุ่มโอ้ยเฒ่าแล้วไปวัดไปว่าเขาวัดฟังธรรม นะครับก็ยังโอ้มันบ่แม่นนี่ครับตั้งแต่ บ่แม่นนะครับในยุคปัจจุบัน ลองไปคิดใหม่เด้อ นะครับไปคิดใหม่ ซุมื้อนี้ เอาตัวรอดยากนะครับต้องใช้ความสามารถของเจ้าของเพื่อที่จะเอาตัวรอดเพื่อทำวันนี้ให้มันดีที่สุดเท่านั้นนะครับผมเฮามีวิชาหน้ากินอีหยังเฮาก็ออกมาเพื่อว่าจะมา สร้าง มาหานะครับหาได้จนว่าไปบ่เป็นพุ่นละหาเงินนะครับ มื้อที่หาเงินนี่คือหาจนว่าไปบ่เป็นพุ่นละจังค่อยเซาหานะครับ เซาย่างก็ต่อเมื่อล้มแล้วพุ่นละ <coughs> นะครับ ก็ สำหรับผู้ที่อยู่คนเดียวก็เห็นหลายนะครับอยู่คนเดียวเยอะ เยอะคือกันนะครับผัวตายเมียตายแล้วก็บ่เอาอีกเลยก็มีนะครับที่แน่ๆกับพี่นางผมนี่แหละ เมียของพี่ชายผมที่เพิ่นตายไปตั้งแต่ปี40กว่าๆนะครับ เราก็ตายเราก็ อายุเราก็บ่หลายนะครับอายุเราก็แค่42ปีนึง พี่ชายผมตายนะครับแล้วก็พี่ชายพี่สาวผู้ที่สอง ก็ ตายไปนะครับพี่น้องของผมตายไป2คนละ เราได้52ปีนะครับพี่สาวของผมพี่สาว ลำดับที่2นะครับ ผมนี่ลำดับที่4นะครับก็เหลือ พี่สาวผู้ใหญ่ ลำดับที่1นะครับ พี่สาวผู้ใหญ่ลำดับที่1แล้วก็ผมลำดับที่4นะครับแล้วก็น้องย่างเบิดนะครับ เหลือ5คนนะครับพี่น้องเหลือนำกัน5คน ก็ประมาณนี้เนาะครับก็มื้อนี้ก็เว้าเรื่องคอมเมนต์เนาะ เรื่องคอมเมนต์กับเรื่องการสร้างคอนเทนต์ของผม ว่าอ้าวเฮ็ด YouTube บ่หวังรายได้บ่ คนลางคนก็ว่าโอ้ยยอดวิวบ่ไปยอดวิวบ่ขึ้นก็สร้างเนาะครับผมก็บ่ได้ซีเรียสจุดนั้นเนาะครับ จังใดผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าจะเบิดกำลังใจที่จะทำจนกว่าเบิดแฮงที่จะทำ ผมค่อยจะเลิกถ้าผมรับบ่ได้จริงๆนะครับ เรื่องการที่รับบ่ได้ผมก็รับบ่ได้ในมุมมองนี่ล่ะ เพราะว่าการเฮ็ดYouTube เป็นการเอาเจ้าของออกมาขายนะครับออกมาขาย เอาเจ้าของออกมาสู่สาธารณะ นะครับ สู่สาธารณะ ผู้ที่เห็นดีนำผู้ที่เบิ่งแล้วมีความชื่นใจก็ได้หรือว่าอาจจะมีแนวที่เป็นประโยชน์ค่ะมีประโยชน์ไปสร้างความม่วนซื่นสนุกเฮฮาหรือว่ามีสาระบันเทิงอีหยังสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ กินข้าวกินน้ำจังซี้ ก็มากินข้าวเว้ากันนะครับผมก็บ่แม่นว่ากินโชว์นะครับคลิปเฮาบ่แม่นคลิปกินโชว์ ลางคนก็มาเห็นเบิ่งเคยเบิ่งแต่คลิปกินโชว์โอ้ยน่านกินมีแต่เว้าบ่กินจักเทื่อครับว่า ก็สำหรับช่องกินโชว์ก็มีนะครับผมแต่ว่าของเฮาเป็นการดำเนินชีวิตการเป็นการใช้ชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งของคนชีวิตหนึ่งนะครับ กับพูดย้อนขึ้นไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับผมบ่เคยลบคลิปนะครับนอกจากว่าผมเคยลบที่เขาขอร้องนะครับ เขาขอร้องว่าให้ลบที่มี อาจจะมีบุคคลที่3ที่เขามาในคลิปเนาะ แล้วเขาขอร้องให้ลบผมก็ลบแต่ทุกคลิปที่ผมลบผมก็จะเซฟไว้ก่อนนะครับผมเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่แหละก็คือเป็นจุดเป้าหมายของผมก็คือ ผมต้องการที่จะบันทึกเรื่องราวของผม เก็บดีกว่าตั้งแต่ก่อนเนี่ยเก็บในม้วนวิดีโอเนาะผมเคยบอกไว้ ม้วนวิดีโอมันแพงม้วนหนึ่ง300 400ได้1ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อเนี่ยถ้าเก็บในม้วนวิดีโอ ม้วนละ1ชั่วโมงนะครับก็สมมติว่าผมถ่ายไป3คลิปก็3ชั่วโมงจังเสียนะครับ ถ้าผมถ่ายไป3ชั่วโมงมื้อนึงก็ ที่ไปค่าใช้จ่ายก็บ่แม่นน้อยๆนะครับผม คงจะเป็น หลายๆกำลังแล้วล่ะสำหรับที่เก็บม้วนเทปนะครับ ยุคซุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปก็มาเป็นใส่ฮาร์ดดิสก์แทนนะครับฮาร์ดดิสก์1ลูกจังซี่ก็ สามารถเก็บไว้ได้หลายนะครับ ถ้ามันบ่พัง ก็บ่พังง่ายๆนะครับเก็บไว้หลายปีเลยล่ะคือ10กว่าปีนะครับ10กว่าปีที่ผมเก็บฮาร์ดดิสก์ไว้มันยังใช้ได้นะครับ เรื่องราวชีวิตมันจะเป็นไปจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นสิ กำหนดให้เฮานะครับผมว่าการที่คนที่ได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ล้วนแล้วตั้งแต่มาจาก พรหมลิขิตนะครับจากชีวิตจากสวรรค์ที่บัญชาให้เฮาจากพรหมลิขิตจากวาสนาจากโชคชะตาอหยังที่เฮาที่เฮ็ดไปจังซั่นจังซี่นะครับผม นะครับอ่ะกินข้าวเว้ากันมื้อนี้นะครับกินข้าวเว้าคนเดียวนะครับเว้ากับพี่น้องล่ะ <laughs> ในช่วงที่ ดำเนินชีวิตอยู่คนเดียวที่บ้านหมอน้ำแห่งนี้นะครับผมทำงานไปก็มี ตื่นเช้ามาก็มีโอกาสได้ไปวัดนะครับ ไปวัดแบบปลอดโปร่งนะครับ ลุกตื่นเช้า อยากลุกยามใดก็ลุกนะครับ อยากตื่นยามใดก็ตื่น อยากตื่นตั้งแต่ตี 3 ก็ได้เนาะครับ บ่มีผู้ใดว่า มาเฮ็ด ก็ที่จริงอะผมก็ต้องลุกในเวลาตี 5 อยู่แล้ว เพื่อว่าผมจะได้มาเคลียร์อาหาร อย่างบ่เคลียร์อาหารผมก็ต้องมานึ่งข้าวหุงข้าวเพื่อจะไปใส่บาตร ไปทำบุญนะครับ ก็ดูแลกันต่อๆ ไปนะครับพี่น้องเนาะ อย่างใดก็ได้ เอ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ